เอ้ยต้อนรับขับสู้ดี ปัง อุ้ย ไม่น่าไปสดกับมันเลยไม่พังเว้ยเอื้อ หงายหลังเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเกมเมอร์ติดเมียกับ Sniper Elite 5 นะครับ เอาละห่างหายกันไปนานนานนะฮะกับการเล่นเกมตระกูลนี้ซึ่งผมมาไปติด Star Wars อยู่แป๊บนึงก็คงเห็นแล้วแหละว่าลงมาเนาะก็เลยไม่ได้เล่นเกมชุดนี้ต่อแต่ว่ายังไงมาเล่นต่อให้จบแน่นอนครับ ปะ พวกเรานั้นได้ทำลายโรงงานในมาเทรสแซกซึ่งทำให้แผนของมิลเลอร์นั้นล่าช้าลง แต่ว่าสิ่งที่ผมพลาดคือผมไม่สามารถหยุดยั้งการส่งของล็อตสุดท้ายได้ ของที่ว่านั้นก็คืออุปกรณ์สำหรับเอาไปทำเรือดำน้ำล่องหน การส่งของนั้นมีการตบตาโดยทำเสมือนเป็นการส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ ผมนั้นได้ตามเบาะแสไปจนกระทั่งเจอสถานที่ผลิตเรือลำนั้น ถ้าปฏิบัติการคราเคนได้เรือลำน้ำลำนี้ไปมันจะกลายเป็นภัยเงียบแห่งท้องทะเลที่เราไม่อาจจะหยุดยั้งมันได้ เหนื่อยกูทุกที มาคนเดียวอีกแล้วสินะ เอาละ ครับ
Tracking a shipping manifest puts these Kraken deliveries in an underground hospital further inland.
โอเคความเดิม ตอนที่แล้วนะครับก็คือเรา ไปทำการยำเขาเรียกว่าอะไรนะ
Gotta head there and follow the trail.
เราต้องไปตามหาว่าไอ้ปฏิบัติการคราเคนเป็นยังไงซึ่งไอ้ที่เราไปอ่ะครั้งก่อนอ่ะเราไปยำโรงงานซะเละเลยนะแต่ดูเหมือนเมื่อกี้เขาบอกว่าเราจะยำไม่ทันซะหมดมั้งเพราะว่า Operation Kraken มันเริ่มไปแล้วอ่ะดังนั้นมันก็เลยมีส่วนหนึ่งที่เรา ไม่สามารถจะไอ้นี่ได้เอ๊ะเหมือนมีให้ยิงนะ ของเก็บแน่เลย
Radio tower.
นั่นมันสำนักงานไม่ใช่
If I take it out, should slow down any reinforcements.
สำนักงานไอ้หอบังคับการนี่หว่า ถ้าเราทำลาย Radio Tower ได้ทุกอย่างก็น่าจะดี เอ้ยมีคน Ist da jemand? Ist da เยอรมัน เอ้ยอย่าเห็นอย่าเห็น เออว่ะผมว่าผมขึ้นที่สูงเพื่อสำรวจกันดีกว่า อุ้ยเยี่ยมเลย Ist da เยอรมัน พูดเสร็จปุ๊บไปเลย Radio Tower อยู่นี่ใช่ไหม ตามใครดีวะ คนนี้ไหม เอาคนนี้แล้วกัน ฮัลโหลกดปุ่มอะไรฆ่านะผมลืมแล้วอ๋อ Q ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมับปุ๊บมบมับมับเขาให้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่ากระโต๊ะกระตากอย่ากระโต๊ะกระตากไม่เอาไม่เอา carry โลด ผมอัพ perk แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า perk ฆ่าปุ๊บฉกตบซับปั๊บอ่ะ ม็อบ ลงข้างล่างได้แต่ไม่ควรลง
Fort Hammet, the island's communications hub.
ฟอร์ดแฮม เมอร์
Bound to be information I can use in there.
ในนั้นน่าจะมีของที่ฉันใช้การได้ ปะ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  บึ้นบึ้นไปบึ้นบึ้นไป ไปเลยเอ้ยมอไซค์ข้างมอไซค์ชิบหายแล้วโอ้ยมีคนเห็น โอ้อะไรติดอะไรเนี่ยโอ้โหติดโง่ๆแค่นี้ บ้าบอที่สุดเลย
Can't stay here.
ติดอะไรกัน มีใครเห็นอีกอะ ใครวะเลยไม่เห็นใครเลยเนี่ย แล้วใครมายิงมาจากไหนวะเนี่ยไม่เห็นใครเลยสักคนเดียวเนี่ย โอ้โอ ลงตรงนี้ได้ไหม ได้ด้วย ลงสิโถ่ย โอ้ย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 ลบ มาผิดที่ไม่มีผิดตำบลเนี่ยโอ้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 ย โอ้ยอย่างเยอะเลย ขึ้นบนดีกว่าขึ้นบนดีกว่าขึ้นบนดีกว่าไม่ไหวแล้ว โอ้อยู่ใกล้ถังแก๊สนี่มันจะไม่เดียวนะ ได้มาถึงขั้นนี้ใช่ไหมเอาละ เปี้ยงหนึ่ง ผมเปลี่ยนปืนมาเน้นของเร็ว ลุกขึ้นปุ๊บปั้งเข้าไป สเตลอะไรแตกทุกที แม่เจ้าโว้ยบรัวเขาให้ ต่อไปเป็น suppressor padlock อยู่ที่ด้านอีกด้านหนึ่งเหรอระเบิดลงเลยได้ไหม Band-Aid เอ้ย Band-Aid Band-Aid ปะขอปะแผลก่อน นี่ผมไม่ได้เล่นนานมากรู้ไหมผมลืมปุ่มหมดเลยอะบอกให้ อ่าฮะ ป้า เพลงก็เล้าหรือเหลือเกิน ไม่มีคนเนาะ ลายาวๆแล้วกันนะล่วงสไลด์เวบกูไปละ บ๊ายบายขอบคุณนะที่ต้อนรับขับสู้ เย้ย เอ้ยต้อนรับขับสู้ดี ปัง เอาล่ะ ทุกอย่างสงบเงียบแล้วจ้ะโอ้ย
Damn, battery might.
หนึ่ง
Charlie mentioned this. We won't be able to cross the channel if that naval battery is active.
โอ้ย
Gotta take it out of action before I leave.
หุยปืนดี
It's time to move.
ปืนดีโคตร ในเมื่อเขารู้กันโอ้โหม็อบม็อบม็อบ กำลังจะบอกในเมื่อเขารู้แล้วว่าเรามา อู้หูอันนั้นให้รู้ไม่ได้ว่ะ อันนั้นให้รู้ไม่ได้เลย well หรือทำลายทิ้งเลย ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะบูล้างแผนหน่อยแล้วกัน เล็งหลัง ตูม งง เดี๋ยวนะ กระสุนไรเฟิลธรรมดาได้ป่าวะ ผมมีกระสุนอะไรบ้างเนี่ย มี subsonic มีไม่ได้เว้ย เห็นป่ะ เห็นนี่หว่า อุ้ย ไม่น่าไปสดกับมันเลย เอาละ อยากสดได้นี่หนึ่งเอามันหันหน้ามาดิว่า ผมต้องหาทางยิงข้างหลังอะ ตายละตาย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  แต่ครั้งที่แล้วรถถังก็ซัดไปจะพังแหลกไม่พังแหลก เอาละ เอาวะ โอม ไม่เห็นหรอก ฮ่า อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยไม่มีทางเห็น อย่างเงี้ยไม่มีทางเห็น ตูมTNT 5ด้วยอ่ะ4 3 2 1
Damn, bleeding.
ไม่พังเว้ยเอื้อ หงายหลังเลย ไม่เอาดีกว่าเว้ย คิดซะว่าเราย้อนเวลามาแล้วทำมันเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เนี่ยผมเปลี่ยนปืนมาเนี่ยเป็น M1 Carbine อ่ะปืนอย่างดีนะครับ M1 Carbine น่ะผลิตในปี 1941 นะครับจากการ request ที่บอกว่าเฮ้ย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  คือบอกว่า M1 Carbine เป็นปืนที่ทางคันเขา request มาบอกว่าเฮ้ย M1 Garand แม่งก็หนักเกินไปแล้วก็ทอมสันก็ระยะสั้นไปแต่ว่าเราต้องการปืนที่มันมีระยะการยิงดีกว่าปืนพก มีระยะการยิงดีกว่าปืนพกแล้วก็อยู่ในจุดที่เราสามารถจะพกไปไหนมาไหนได้น้ำหนักเบากว่าครึ่งหนึ่งเงี้ย M1 Carbine เลยเป็น choice ที่ดีมากนะครับ ไม่เจอใครฮะ ไม่ได้เว้ย
I'd better go somewhere else.
เอางงเอาเต้นเบรกแดนเอาเต้นเบรกแดนป๊อก เรียบร้อย มีปืนเก็บเสียงก็โกงอย่างนี้แหละ ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วเนาะว่าปืนเก็บเสียงอ่ะจริงๆมันไม่ได้เบาขนาดนั้นไม่ได้เบาอย่าง ที่ได้ยินใน
Can't find anything else.
นี้นะฮะมันเหมือนเสียงเอาค้อนกระแทกเหล็กอ่ะแต่ว่าในช่วงสงครามอ่ะหรือสำหรับคนที่ไม่ชินกับเสียงมันอ่ะ
The underground hospital.
มันจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะ
There's got to be something in there that points me towards Kraken's test site.
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ อะไรประมาณนี้นะ ไปต่อดีกว่า เราต้องเข้าไปในนี้เหรอ โอ้โห มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย โอ้โหอย่างลึกเลย มาถ้ามันมีอะไรที่มานะมันคง alert ไปแล้วอ่ะ ฮะหมายความว่าไงเนี่ย
Vielleicht aufgefallen ist, müssen wir den ganzen Lärm vom Bau der Sekundärbatterie nicht
โอ้มาสองคนว่ะ โอเครอดไป ไม่
They'll find me if I stay here.
เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ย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  สวยเลยไม่น่าเลย มีใครไหม
So, they keep hitching up deliveries between the construction site and the tank depot.
อ่า ฮะ ได้ของแล้วเรียบร้อย เอาละ ที่นี่น่าจะหมดแล้วใช่ปะ
Some supplies were sent to a coastal bunker.
มี intel อีกโอ้ โหภารกิจเสริมมันเยอะจังเว้ย
Worth looking into.
อย่ามาทางนี้นะครับพี่น้องนะครับพี่น้องอย่ามาทางนี้ คนเรานั้นหันไปก็ดีถ้ามึงเฮ้ยตกใจ บอกว่าอย่าหันมาทางนี้ไงโถ่เฮ้ย เฮ้ยใครวะ นี่เป็นเกมแรกๆเลยที่ผมรู้สึกว่าศัตรูแม่งสายตาโคตรดีแต่เราสายตาสั้น ยังเพี้ยอะไร
I better go somewhere else. Looks like I found the tank depot.
การ อื้อเลย รถถังก็มา ผมว่าหลบบนดีกว่าเว้ย ไปทางไหนดีวะทางนั้นสุดขอดแมปแล้ว รถถังอยู่นู่น หันมาทางนี้พอดีด้วยหลบเข้าพุ่งก่อน มันเห็นเหรอ อะไรวะขยับนิดเดียวมันเห็นเหรอ ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าหันไปเมียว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  เมียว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 ไม่มีใคร อย่างนั้นแหละดี อิสดาเยอรมัน ใครไม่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 โอ้ ใครวะ เป็นไงล่ะ slow motion แบบ ไม่มีใครเห็นใช่ป่ะ มีคนเห็นเว้ย มันเห็นว่ะ ได้เห็นใช่ไหม งั้นก็ วิ ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย เคลียร์กันหน่อยมาเคลียร์ข้างบนมา ดีมากเลย3 2 1มีใครไหมมีใครไหม เหนียวเงื้อ เหนียวขึ้นมา เอื้อ สวยงามเป่าผีไป วิวี เรียกมาทั้งตำบลน่ะมาทั้งกองพันน่ะตายอยู่บนนี้ให้หมดเลย วิวิว ฮัลโหล Come here my friend Come here my friend Ich bin hier Ich bin here Come here ไม่มาก็ได้วะ นะ มีคนเห็น2คนแต่รถถังไม่เห็นถือว่าดี พอรถถังมันที่แคบ คือต่อให้เป็นอย่างนี้ข้างในโคตรร้อนเลยแล้วก็มีเหม็นควันด้วยคุณผู้ชมผมว่าคนที่เป็นรถถังก็น่าจะเป็นโรคปอดกันส่วนหนึ่งนะ อันนี้ผมเคยพูดประวัติ Panzer 5 ไปแล้วใช่ไหม มันเป็นรถถังที่หนักโคตรโคตรคันนี้หนักมากแล้วถูกสร้างมาเป็นรถถังที่ดัดแปลงมาจากรุ่นเก่าแล้วเรียกได้ว่า สร้างมาใน ช่วงวันเกิดของฮิตเลอร์นะฮะอยากจะเอาใจนายฟิวเรอร์เขานะด้วยความที่มันเป็นรถถังที่ใหญ่หนักและแดกน้ำมันชี้หายเลยเพราะฉะนั้นปัญหาที่จะเจอก็คือรถถังประเภทนี้พอเวลามาไป ประจำการที่ไหนอ่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี engineer ซ่อมแล้วพอเวลามันเสียทีนึงเนี่ยบางทีต้องทิ้งรถถังที่คุณภาพมันยังดีอยู่ แต่ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เพราะว่าไม่มีอะไร ไม่มีเสียงอะไรมา mask sound เลยอะ ไปก็ได้วะ ใครเห็น
Okay, time to go.
ไม่มี
They've hidden it well from the air.
รถ ถังอะไรไม่มี
That's got to be where they're storing the Kraken prototype.
ว้า อุ้ย alarm alarm ชิบหายแล้วมัน alarm alarm นัก โอเคไม่ต้องอารมณ์ alarm อะไรแล้วนะจ๊ะ เอาละ มีคนรู้ อุ้ยดีนะเสียงข้างนอกมันดังไม่ถึงข้างในอ่ะ ทำไมรู้สึกไม่เคยจำได้มีด่านดีวะ ไม่มีใครใช่ไหมกรึบคลักหักคอ เป็นท่าที่ อันตรายมาก
Use this SMG.
อันตรายตรงที่ว่ามันใช้ยังไงวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะการหักขั้นหักคอมันได้ผลจริงแต่ว่ามันต้องถูกฝึกมาแบบ ให้รู้ว่าหักแบบไหนมันถึงจะได้ผลนะแต่ถ้าเป็นคนคอแข็งหรือกล้ามเนื้อแข็งก็หักคอไม่ได้ผลก็อาจจะแค่เคล็ดๆแล้วก็มาสู้ต่อได้ เพราะนั้นโดยส่วนใหญ่ถ้าหักคอมักจะเห็นในหนังหรือในเกมเยอะนะครับ ในความเป็นจริงเขาใช้มีดปาดกัน เท่าที่ผมได้ยินมานะผมไม่รู้ผมแค่ได้ยินมา
These are the stealth plates. But where's the prototype?
ว้าว ว้าวของดี ธงนาซี คุณรู้ไหมว่าสัญลักษณ์ของนาซีอ่ะจริงๆมันมาจากการเอาพุทธสวัสดิกะมากลับด้านกัน
Controls for the torpedo loading mechanism.
โห
I can move them above the U-boat with this.
mechanism เหรอ ถ้าใช้ตอร์ปิโดไปทำลาย U-boat ก็น่าจะ work นะ ถ้าเรากดนี่มันจะรู้ตัวไหม กดไปเลยแล้วกัน อ่าฮะเอาไปที่นู่นเลยถ้าเราต้องทำลาย U-boat เราใช้วิธีนี้อาจจะ work
The Kraken prototype.
เจอแล้วนี่ไง
Stealth torpedo U-boat. I can't leave it or this facility standing.
อ่าฮะ เหยาะดีแล้วจะปลดยังไงวะ มันต้องมีแคร้งสำหรับปลดข้างบนป่ะ ไม่เห็นไม่เห็นปืนเก็บเสียง
Guess I grabbed everything useful.
อ่าฮะ ดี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  U-boat นะครับหรือที่เขาเรียกว่า U-boat ภาษาญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ภาษาเยอรมันตัว U เขาจะอ่านเสียงว่า U เพราะนั้น U-boat หรือ U-boat เนี่ยก็คือมันก็คือตัว U แล้วก็เขียนว่า boat นั่นแหละก็คือ มันก็คือคำว่า submarine ใช่ไหมแต่ภาษาเยอรมันเขาใช้คำว่าอะไร Unter หรือ Underwater อ่ะเดี๋ยวนะ U-boat มันคือ Unter อะไรสักอย่างวะ อันนี้ผมจำไม่ได้ผม ไม่รู้ผมลืมไปแล้วอะ
Prototype's waiting to be refueled and resupplied.
แต่ว่ามันก็คือ
Dropping torpedoes on an active fuel line should cause enough of an explosion to bring down the whole facility.
เป็นการเอาอักษร ย่ออะ ว่ามันคือเรือใต้ น้ำเท่านั้นเองคุณผู้ชมไม่มีอะไรวิลิสมาหลามากกว่านั้นเลยคือ sense การตั้งชื่อของเยอรมันอะมันค่อนข้างจะแบบ ให้ผมพูดตรงๆนะมันดูทื่อๆมากเลยกับหลายๆอย่างอะทั้งรถแบบ BMW แล้วก็ Volkswagen อะไรเงี้ยคือมันเป็นแค่อักษรย่อมามันเป็นแบบ ความเคยชินของเขาอะที่เขาต้องทำแบบนี้อะ บล็อกเข้าไป มีของดีไหม
Time to refuel the prototype.
เอาละพร้อม
Torpedoes in place. Fuel pumping into the prototype.
เรียบร้อยนะจ๊ะ
Explosive combination. Got to take the shot from a safe distance.
อ่าฮะ Take a shot from a safe distance เหรอ ต้องไปยิงที่ไหนอะคราวนั้นอะ เขาบอกว่าให้เราไป safe distance ใช่ไหม แล้วผมเอาตอร์ปิโดยัดไปแล้ว อ๋อ และมีใครไหมมีใครไหม โอ้เสียงเพราะเสียงเพราะ3คำถามคือต้องยิงตรงไหนวะ อ๋อยิงสลิง พร้อม เล็ง ปังเข้าไป นั่นแหละเรียบร้อยอูโบอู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 
Done what I came here to do,
โอ้โหโอ้โหโอ้โหครบ
but I can't cross the channel with Mira still active.
ครบครบโอ้โห ว้าว คนเดียวเก็บทั้งฐานเลยจ้า เรียบร้อย เสร็จภารกิจหรือเปล่ากลับได้ยังเนี่ย ไปไหนอีกอะภารกิจยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหต้องไปทำลายป้อมอีกแล้วโอ้โหอีกซี่นึงของแมป มึงใช้กูคุ้มเนาะอ๋อเรามาของเราคนเดียวดีกว่าโอเค ว้าไปอีกด้านเดียวของแมปเลยแล้วกัน ฟิว หันมาทางนี้แม่ คนนั้นตายไปแล้วนี่เราย้อนกลับมาทางเดิมใช่ไหม ธรรมดารถถังจะมีคนมองอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งคนหลังคนหนึ่งจริงๆด้วยแม่งก็จะพูดเลยมันเป็นไปได้ไงโว้ย เพราะตอนแรกผมกำลังจะบอกเลยว่ารถถังอ่ะมันจะมีคนขับอยู่4คนในรถจะมีคนที่เป็นคนขับอ่ะซึ่งจะมองด้านหน้าตลอดแล้วก็มีคนที่เป็นพลปืนหมุนกับอีกคนที่เป็นเหมือนกับคนสังเกตการ มันอยู่โซนด้านบนหมดเลยแต่นั่นแหละครับประเด็นคือมันรู้ได้ยังไงแวบบอก มันเห็นหรือมันหันวะ ไอ M1 คาร์ไบมันดีจริงๆว่ะยิงเร็วขนาดนี้ชอบชอบชอบ ฮัลโหล ไปยัง โอ้โหกระสุนมันแรงเว้ย โอ้เฉียวหน้าไปนิดเดียว ว้ายเพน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  อย่างน้อยรถถังก็ตามเราไม่ได้แล้วช่างมันแล้วกันไปละ โอ้โหแต่มันโล่งมันโล่งไปอ่ะถ้าเจอ sniper เหมือนกันนี่ชิบหายเลยนะ ต้องยิงใครอ่ะ เลียวโพเห รอ
Should be a way into the battery through those trenches.
โอ้ ปืนเลียวโพจริงด้วย อ๋อไม่ใช่ดิว่าเลียวโพเราทำลายไปแล้วในอ๋อนี่มันอีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่งเอ๊ะผมทำลายเลียวโพไปกี่ลำกี่คันแล้ววันเนี้ย เลียวโพคือไอ้ปืนใหญ่ยิงข้ามทวีปแบบที่มันเป็นรถไฟอ่ะคุณผู้ชม แล้วเยอรมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบตั้งชื่อรถถังรถอะไรพวกแพนเทอร์ไทเกอร์ เลียวโพหนีไม่พ้นตระกูลเสือเสือเนี่ยแหละ กรึบ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าหมอจัดกระดูก แต่จัดแบบเนี้ย จัดว่าหนักไปนะ อ่าฮะ พวกเขาคงไม่คิดหรอกมั้งว่าจะมีคนบ้าลุยเข้ามาถึงแนวหลังขนาดเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดสมมติเป็น
This'll come in very useful.
ถ้าผมเป็นทหารลาดตระเวนในแนวหลังอะผมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมจะทำก็คือเดินเบื่อๆไปอะแล้วถ้าเกิดสมมติเกิดอะไรขึ้นปะกันตีเนี่ย ก็คงไหวตัวช้าแบบนี้แหละ ผมไม่แปลกใจนะถ้าทำไม ไอ้ พวกทหารพวกนี้มันเหมือนกับโง่ๆเซ่อๆอะ แต่มันไม่โง่เซ่ออย่างที่ผมคิดว่าเฮ้ย ชิบหายละ
Ah, more of them. Could get overrun if I'm not careful.
พอ alarm disable ไป ถึงแล้วป่ะถึงแล้วป่ะ ทำลายปืนใหญ่ต้องใหญ่ โหทำลายปืนใหญ่ใจต้องนิ่ง มีคนป่ะ โอ้โห alarm ดังลั่นเลยเว้ย
They've got the next shell ready to fire. Tampering with it will tear the gun apart.
มันกำลังจะยิงอันต่อไปใช่ไหมได้เพราะฉะนั้นเราต้องถุยน้ำลายใส่ถุย
All right. The gun will blow when it's fired.
อ่าฮะ กลับฟิวสวิตช์
Now to lay low until their demonstration.
ตอกเสร็จปุ๊บจะระเบิดก่อนที่ออกพ้นกากกระบอกปืน หลังจากนั้นก็ ไปเหรอ เยี่ยม โอม แหกปากกระบอก ฮ่าฮ่า ง่ายอย่างกระปอกปากเข้ากล้วย
The Kraken prototype's destroyed, and now Battery Myris is out of action.
ทุก อย่างพังหมดแล้วเพราะเราคนเดียว
Time to get out of here and cross the channel.
นี่ต้องได้เหรียญกล้าหาญสัก20 อันได้มั้งเนี่ยฮะ คำถามคือไปไหนต่อวะ ไปละจ้า อ้าวแล้วกลับมาที่นี่เหรอ ไปละ กลับบ้านแล้วครับ อ้าว แล้วทำอะไรวะ ทำอะไรอ่ะ อ๋อออกทางนี้ อ๋อมีรถอยู่โอเค ขับมาจอดตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ไปละ แล้วให้หมอกที่รถ แต่สุดท้ายไปกลับที่เรือ แล้วก็นั่งหน้าเนียนๆคมๆไป แฟเบอร์ได้ติดต่อกลับมาและได้ส่งข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับปฏิบัติการคราเคนมาให้เรา
ฮะตัวต้นแบบก็เสียหาย ข้อมูลทั้งหมดก็สูญหาย ไอ้สิ่งที่เราเตรียมการมาเป็นเดือนเดือนพังชิบหายหมดแล้ว
มีรายงานว่าพันธมิตรทางญี่ปุ่นของเรานั้นไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งครับ เขาคงจะไม่สามารถมาคิกุอโนเนะกับเราได้เหมือนสมัยก่อนแล้วครับ
กูจะไม่ไปโกเมนดาไซอะไรกับมันทั้งนั้น เรียกทุกคนไปปกป้อง Testing Facility เราจะทำงานนี้ต่อ แล้วถ้าใครขวาง เอาวาซาบิป้ายลูกตามันซะ
จบแบบเนียนๆนะ Kill list ยังมีด้วยเหรอ ไม่เห็นรู้เลย เดี๋ยวอ่ะภารกิจนี้ก็จบง่ายๆนะครับ ก็แค่มาทำลาย U-boat ด้วยตัวคนเดียว จบ One Man Army ชิบเป๋งเลย อ่ะขอบคุณมากครับผม คุณผู้ชมที่รับชมในวันนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการ test ใหม่ไปอีกแล้ว ผมต้อง reset ใหม่เกือบทุกครั้งเลยเนี่ยต้องขออภัยด้วยกันถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับช่องเกมเมอร์ติเมียครับ สวัสดีครับ